ความเคลื่อนไหวนะคะของทางด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะก็พาเอกชนนั้นตรวจโกดังข้าวนะคะก่อนที่จะมีการร่วมประมูลสัปดาห์หน้าค่ะแล้วก็เตรียมที่จะมีการเสนองบนั้นช่วยเหลือชาวนาให้กกตนั้นพิจารณาวันจันทร์นี้ค่ะ นายยันยงพวงราชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวนะคะว่ากระทรวงพาณิชย์เตรียมส่งเรื่องขออนุญาตใช้งบประมาณกลาง หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทมาชดเชยค่าดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์ถึงเก้า ให้กับโรงสีที่เข้าร่วมรับจำนำใบประทวนต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ในวันจันทร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้โดยยืนยันนะคะว่ารัฐบาลไม่เคยนิ่งนอนใจในการหาเงินมาช่วยเหลือชาวนาตามโครงการรับจำนำข้าวซึ่งขณะนี้กำลังเดินหน้าช่วยเหลือชาวนาตามแนวทางของกระทรวงพาณิชย์อย่างเต็มที่ด้วยการเร่งระบายข้าวในทุกช่องทางทั้งการระบายข้าวผ่านตลาดซื้อขายสินค้าล่วงหน้าหรือ เอเฟก นะคะโดยจะมีการเปิดประมูลในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปด ตันพร้อมกับเปิดประมูลแบบทั่วไป สี่จุดหก แสนตันและเปิดประมูลให้กับกลุ่มโรงสีอีก ห้าแสน ตันรวมปริมาณการระบายข้าวเดือนกุมภาพันธ์ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านตันคิดเป็นเม็ดเงินเฉลี่ย หนึ่งแสน ตันนะคะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทซึ่งก็มั่นใจว่าการระบายข้าวผ่านตลาดเอฟเฟกในรอบนี้จะได้รับความสนใจมากขึ้นและก็ราคาขายก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นหลังการเปิดประมูลค่ะ
ที่เราต้องไปกกต.ก่อนเนี่ยเพราะว่า เข้าใจว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญกำหนดไว้อย่างนั้นนะครับ แต่เห็นมีกกต.บางท่านที่ออกมาเนี่ย ท่านก็ออกมาเตือนไว้ก่อนว่าไม่ต้องส่งไป เพราะเดี๋ยวจะส่งกลับเหมือนเดิมแกว่างี้นะครับแต่ผมก็อยากจะฝากกกต.ท่านนี้ นะเอ่ยชื่อก็ได้ท่านสมชัย นะครับก็ บอกว่าจริงๆท่านเป็นกกต.ด้านบริหารการเลือกตั้ง ท่านไปทำเลือกตั้งให้เสร็จก่อนก็แล้วกัน ไอ้ด้านอื่นๆเนี่ยให้คนอื่นเขาให้ความเห็นบ้างนะครับซึ่งคนที่มีภูมิปัญญาทางกฎหมายก็พอจะดูออกนะครับ รัฐบาลเนี่ยต้องการที่จะให้ทุกฝ่ายมาช่วยชาวนา แล้วนักวิชาการก็เหมือนกันอย่าไปปิดล้อมหมดสิครับ คราวนี้ถ้าดูสถานการณ์ตลาดเราก็คิดว่าราคา น่าจะใช้ได้ไม่มีผลกระทบทำให้ราคาตก เพราะฉะนั้นก็จึงเปิดประมูลในปริมาณที่เพิ่มขึ้นนะครับคือ สองแสนสองหมื่น
นายยันยงยังคงลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงสีเจริญธัญกิจใหม่อำเภอสังขบุรีจังหวัดชัยนาทซึ่งเป็นโรงสีที่เข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลและเปิดระบายข้าวผ่านเอฟเฟกซึ่งก็พบนะคะว่าข้าวในโกดังมีคุณภาพค่าความชื้นไม่เกินร้อยละสิบค่ะขณะที่ทางด้านของนายเกียงศักดิ์ตาปนานนท์เลขาธิการสมาคมโรงสีข้าวกล่าวนะคะว่ากลุ่มโรงสีมีความพร้อมที่จะเข้าร่วมรับจำนำใบประทวนเพื่อช่วยเหลือชาวนาที่เป็นลูกค้าของโรงสีโดยให้แต่ละโรงสีพิจารณาเข้าร่วมตามความสมัครใจแต่ขอให้รัฐบาลและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.
ให้ความชัดเจนเกี่ยวกับการใช้ใบประทวนเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันในการเบิกเงินกับธกส.พร้อมกับมีการตรวจสอบพฤติกรรมหรือเครดิตของลูกค้าในแต่ละรายเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับโรงสีในการปล่อยกู้โดยระหว่างนี้นะคะโรงสีที่ให้ความร่วมมือกับรัฐบาลจะมีการส่งรายชื่อโรงสีให้กับกระทรวงพาณิชย์ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้ค่ะขณะที่นายกำธรถาวรสถิตผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทกล่าวนะคะว่าการจ่ายเงินให้กับชาวนาในจังหวัดชัยนาทที่เข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สามารถดำเนินการจ่ายเงินประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทหรือคิดเป็นร้อยละสามสิบจากจำนวนเกษตรกรในจังหวัดหรือ สองหมื่น ใบประทวนเหลือค้างจ่ายประมาณ สามพัน ล้านบาทซึ่งต้องรอการจัดสรรงบประมาณจากภาครัฐค่ะ